ผมนั้นยัง
และสำหรับในตอนนี้นะฮะแกงส้มก็อยู่กับสายของเราแล้วนะครับอ่ะสวัสดีกันหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับแหมลุ้นอยู่นะเนี่ย
บ ฮะ <laughs> ลุ้นอะไรเหรอครับ
<laughs> ลุ้นแบบเอ๊ะยังไง
โอ้
<laughs> นี่จะบอกว่ามีแฟนคลับเขามารอกันเยอะเลยนะ
ย นี่นะฮะ
ใช่ครับเนี่ยโดยทางแฟนเพจเนี่ยมีแฟนคลับเขาส่ง SMS เข้ามาสอบถามกันเยอะแยะเลยครับ
ครับผม
มีคุณปอมนะฮะคุณปอมบอกว่าซิงเกิลใหม่ของแกงส้มเพราะมากแล้วก็บอกฝากบอกว่า ให้รักษาสุขภาพด้วยนะฮะช่วงนี้จากคุณปอมนะครับแล้วก็มีที่เชียงใหม่มาด้วยนะ ส่งกันเข้ามาเยอะด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ครับผม
นะครับอ่ะสวัสดีเป็นทางการก่อนแล้วกันนะครับขอสวัสดีคุณแกงส้มนะครับขอต้อนรับสู่ FM 106.25 MHz อสมทพิษณุโลกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีชาวพิษณุโลกด้วยนะครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ห่างหายกันไปพอสมควรเลย
ใช่ครับก็นั่นแหละฮะออกไปหาเขาเรียกว่า เขาเรียกพัฒนาตัวเองเนาะไปแบบทั้งร้องทั้งแสดงหมายถึงว่าเราก็ไปเรียนนะฮะก็อาจจะหายไปหลังจากที่ปล่อยรักแท้แน่ใจเธอออกมา
อือฮึ อืม
ฮะก็วันนี้ก็กลับมาให้หายคิดถึงนะครับเอาซิงเกิลใหม่มาฝากนะครับกับคุณและคุณเท่านั้นครับ
ครับผม ครับผมพูดถึงเพลงกันหน่อยดีกว่านะฮะเนื้อเพลงซิงเกิลนี้พูดถึงเรื่องอะไรเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับ
เนื้อหาเพลงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะแบบว่าคิดได้หลายหลายมุมนะฮะก็จริงๆเนื้อหามันเล่าว่าเหมือนเรารู้ว่าได้ยินมาว่าคนน่ารักเนี่ยเขามักจะใจร้ายอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เอาละเข็ดละกับความรักอะไรเงี้ยเราไม่รักใครแล้วดีกว่าแต่ว่าพอวันหนึ่งเรามาเจอคนหนึ่งเนี่ยโอ้โห
ครับ ครับ
เขาโดนใจเรามากจนเรารู้สึกว่าเรายอมเสี่ยงก็ได้เรายอมที่จะแบบอาจจะโดนทิ้งอาจจะต้องเจ็บก็ได้แต่ขอรักคนคนนี้อะไรเงี้ย
ขอให้ได้มีโอกาสนิดนึง
ใช่ครับก็คือ
อะไรประมาณนี้
มันเหมือนว่ามันจะมองว่าเฮ้ย มองตรงๆตามเพลงก็ได้หรือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้ที่ว่า เข้าไปจีบเขาแล้วบอกว่าเออเราแบบยอมที่จะเสี่ยงที่จะรักเธอนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรอีกมุมมองหนึ่งได้เหมือนกันครับ
ครับผมแล้วซิงเกิลนี้แกงส้มได้มีส่วนร่วมอะไรบ้างไหมครับ
ซิงเกิลนี้แหละครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการร้องครับดีไซน์การร้องคือเราอยากคือเพลงมันผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีการร้องสไตล์แบบ ad-lib R&B อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โห
อือฮึ
ad-lib เยอะมากแต่ว่าเราจะเน้นไปว่าเฮ้ย feel กับเพลงที่มันจังหวะมันค่อนข้างสนุกแล้วก็ อย่างจะมีตอนเปิดหัวเลยจะมี ad-lib มาที่ค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงแล้วก็
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นจริงมากๆในห้องอัดมันจะมีเสียงผมที่แบบพูดว่าเดี๋ยวก่อนนะอันนั้นน่ะคือเสียงที่ผมพูดกับพี่โปรดิวเซอร์จริงๆคือ
อ๋อฮะ
มันทำให้แบบเพลงเป็นกันเองมากๆตั้งแต่เริ่มเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับก็ได้บรรยากาศสดๆไปอีกรูปแบบหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับผม
จากนี้แล้วนะฮะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย MV กำลังทำใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ MV ก็ใกล้จะถ่ายทำแล้วคือตอนนี้อยู่ในการวางแผนงานหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ จะให้ดูกันได้จริงๆเนี่ยคือวันที่30กรกฎาคมนี้ครับ
ครับผมนะครับอ่ะตอนนี้คือจะบอกว่าSMS แล้วก็ทางข้อความที่ฟังออนไลน์เนี่ยถล่มทลายกันมากๆเลย
โอ้โห
<laughs> มีข้อความเข้ามาเยอะมากนะครับอ่ะจากพิษณุโลกครับฝากบอกแกงส้มด้วยนะคะว่ากรุณาเคลียร์คิวว่างสำหรับพิษณุโลกด้วย <laughs> เอ่อ
โอเคได้ครับถ้าเกิดมีแบบคิวมีอะไรจะไปพิษณุโลกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบบอกทันทีเลยครับ
นี่เขาบอกมาว่าปีใหม่หน้าหน่วยราชการเทศบาลติดต่อไปช่วยรับคิวด้วย
โอ้โหโอเคครับก็เดี๋ยวถ้าได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวติดตามดูแล้วกันครับ
<laughs> เออ นะฮะแล้วก็มี SMS ถามมาอุ้ยค่อนข้างเยอะนะ จะบอกให้ เสียงปลาดับปลาปีดับปุ๊บเป้นะฮะ ตอนเริ่มเพลงใครร้องคะอืม
เสียงผมครับบอกแล้วว่ามันจะมีอะไรที่แปลกๆอยู่ในเพลงนี้ค่อนข้างจะเยอะ
นะฮะ
ตอนเริ่มเนี่ยก็เป็นเสียงผมเลยซึ่งหลายๆคนก็แบบเอ้ยแกงส้มร้องเองหรือเปล่าว่าแบบมันดูแบบมันดูแปลกอะไรเงี้ยฮะเราก็แบบ
ใช่ฟังแบบฟังหวานขึ้นอ่ะ
ใช่ครับคือมันก็แบบว่า
ใช่ไหม
เราเหมือนพอเราไปเรียนมาหรืออะไรเงี้ย
อือหือ
มุมมองในการใช้ชีวิตหรืออะไรมันเปลี่ยนไปผมว่ามันส่งผลนะกับการร้องเพลงอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้เราแบบบางมุมบางความรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็สื่อออกมาอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับผม อืมฟังตอนแรกผมต้องยอมรับนะครับฟังครั้งแรกรู้สึกว่า ซิงเกิลนี้เนี่ยมีความหลากหลายเยอะมาก
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบรรยากาศเพลงมีเครื่องเป่าด้วยมีเสียงเครื่องเป่าด้วยที่มาที่ไปยังไงใครเป็นคนดีไซน์ครับ
คือ จริงๆอันนี้เป็นการดีไซน์ของพี่โปรดิวเซอร์คือเขาก็บอกว่าอยากให้แบบมันเพลงมันดูเท่ขึ้นแล้วก็
ครับ เออนะ
ด้วยการคอนเซปต์ก็คืออย่างเราแบบแต่งตัวเป็นใส่สูทหรืออะไรเงี้ยฮะ
ครับ
คือมันได้ความเนี้ยบแล้วก็เครื่องเป่าเนี่ยมันก็ทำให้แบบสื่อมาว่าดนตรีแนว soul หรืออะไรเงี้ยมันก็เพิ่มความเนี้ยบให้กับตัวเราได้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะก็เลยมีเครื่องเป่าและที่สำคัญคือ มันแปลกที่ว่ามีเครื่องเป่าแต่ว่ามันก็ยังมีท่อนที่กลับมาเป็น beat ของฮิปฮอปได้ด้วยซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
มันทำให้เพลงเนี้ยมันฟังแล้วไม่เบื่อมันมี
ใช่ครับบรรยากาศแบบคือฟังครั้งแรกแล้วเอ้ยแบบเออหลากหลายคือมีหลายรสมากในเพลงเดียว
ใช่ครับใช่ครับผม
ใช่ใช่ใช่แล้วฮะอ่ะ SMS เข้ามาอีกแล้วครับอ่านหน่อยเดี๋ยวเขางอน
<laughs> ได้ครับ
<laughs> นะฮะฝากถามแกงส้มด้วยว่าชอบผลงานล่าสุดมากแค่ไหนจากซีเกม
คือต้องบอกว่าคือผลงานเพลงล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าคือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เจ๋งต้องบอกเลยว่าเจ๋งเลยแล้วก็
อืม ครับ
ถามว่าชอบไหมคือผมชอบเพลงทุกเพลงผมอยู่แล้วแล้วก็มันทำให้ ผมได้ทำงานอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นอ่ะเพราะทุกครั้งที่มีเพลงมี demo มีอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็จะแบบได้เห็นมุมมองด้านดนตรีของพี่ๆที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเหมือนมันได้แลกเปลี่ยนมุมมองทางดนตรีด้วยครับ
ครับ ครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูทางแฟนเพจกันหน่อยดีกว่านะครับนี่อ่านสลับกันเลยนะระหว่าง SMS กับแฟนเพจเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวแฟนคลับเยอะมากนะครับ
ครับผม
บอกว่าถามหน่อยท่อนแรปร้องกับใครร้องสดให้ฟังหน่อยได้ไหม
คือจริงๆท่อนแรปมันจะมีเสียงของผมด้วยแล้วก็รวมไปถึงเสียงของพี่ที่เขาไกด์
ครับ
เพลงนี้มาด้วยคือผสมกันเพราะว่าอยากให้ได้อารมณ์เหมือนว่ามีพรรคพวกหน่อยหลายๆคนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนะฮะแล้วก็มีแฟนคลับจากทางเชียงใหม่นะฮะฝากบอกว่าเพลงเพราะมากคิดถึงมากรักษาสุขภาพด้วยโอ้นะเยอะมากๆเลยครับนอกจากในเรื่องของเพลงแล้วนะครับ นอกจากในเรื่องของการดีไซน์เนื้อร้องท่อนร้องมีความใส่ความเป็นตัวตนของตัวเองเข้าไปมากแค่ไหนสำหรับซิงเกิลนี้ครับ
คือด้วยสไตล์การร้องเป็นสไตล์ผมอยู่แล้วแน่นอนฮะมันเลยทำให้ยังไงฟังก็ยังมีความเป็นตัวผมอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ อือฮึ ครับ
ผม ฟังเพลงแล้วก็อินกับมันแล้วก็ร้องมันออกมามันก็เลยทำให้เพลงนี้มันดูลื่นไหลถามว่าเป็นตัวเองมีความเป็นตัวเองอยู่ในนั้นเยอะไหมก็ต้องบอกว่าพอสมควรเลยครับ
อือฮึเราถ่ายทอดออกมาแบบประมาณว่าเคยมีประสบการณ์ด้านนี้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ประสบการณ์ท่านนี้แหละครับ
<laughs>
จริงๆไม่ค่อยมีนะฮะจริงๆผมไม่ใช่คนเจ้าชู้เอ้ย
เหรอ <laughs> ต้องฟังเสียงเหรอ
<laughs> เอางี้ดีกว่าครับถ้าเกิดอยากรู้ว่าเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้หรืออะไรยังไงกับเพลงนี้
อือฮึ
เราดู MV แล้วกัน 30 กรกฎาคมนี้ได้ดูแน่นอน
ใช่ อือฮึ ครับผมนะฮะมีข้อความถามเข้ามาอยากถามพี่แกงส้มนะครับว่าเพลงนี้ร้องยากไหมคะ
เพลงนี้แหละครับคือถ้าส่วนตัวของผมผมว่าถ้าเทียบกับเพลงอื่นๆหรือเทียบกับรักแท้ในใจเธอเงี้ยผมว่าเพลงนี้ร้องง่ายกว่าเพราะว่าเพลงนี้หนึ่งมันไม่ได้เสียงสูงมากแล้วก็ไม่ได้แบบว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้ใส่
อืม ครับ
ad-lib ลงไปอะไรเยอะมากมายนะฮะมันก็เลยทำให้เพลงนี้เน้นสนุกสนุกมากกว่า
อืมนะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ต้องไล่ตอบคำถามแฟนคลับกันเลยนะครับฝากถามว่าเพลงนี้ท่าเต้นเป็นอย่างไรมีการดีไซน์ไหมในเรื่องของ MV มีการวางแผนว่าไงไหมครับ
มีครับท่าเต้นก็มีแต่ว่าคงไม่ใช่เป็นท่าเต้นแบบว่า แบบเป็นท่าจำหรืออะไรแต่ว่ามันคงเป็นการขยับมากกว่าเป็นการ move อะไรเงี้ยครับคือเป็นท่าเต้นที่อาจจะเป็นการคิดสดอะไรเงี้ยฮะคือเหมือนว่าเป็น feel มากกว่าครับผม
อืม ครับผมนะฮะจากขอนแก่นนะครับฝากบอกแกงส้มด้วยค่ะคิดถึงมากเพลงเพราะมากๆรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
อ่าขอบคุณครับ
นะฮะแล้วนอกเหนือจากซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของ MV แล้วล่ะแล้วนี้ตอนนี้นะครับถ้าใครอยากจะติดตามนะฮะติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆอะไรยังไงนี่เข้าไปดูอะไรกันได้ตรงไหนบ้างครับ
ก็จริงๆสามารถตาม Twitter นะครับของ G Member ก็ได้นะหรือว่า
อือฮึ
เข้ามา Twitter ของผมเองก็ได้นะครับหรือว่า Instagram ของผมนะครับเข้ามาติดตามดูได้เลยนะฮะรวมไปถึงช่องทางที่สามารถดูข่าวคราวนะครับทั้งของผมแล้วก็ของพี่พี่เพื่อนๆเดอะสตาร์อะไรเงี้ยก็เข้าไปดูได้ที่
ครับ
facebook.com นะครับ /exactmusic ครับผม
ครับผมนะฮะอยากให้คุณแกงส้มฝากอะไรนิดนึงก่อนกันแล้วกันนะครับกับแฟนคลับต่างๆที่กำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้รวมทั้งแฟนคลับที่รับฟังผ่านระบบออนไลน์ของเราด้วยนะฮะรวมถึงในเรื่องของการ ดาวน์โหลดนะฮะดิจิตอลดาวน์โหลดบ้างอะไรบ้างตรงไหนบ้างครับ
ใช่ครับก็ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ให้การสนใจกับเพลงนี้มากๆจริงๆแล้วก็ ตั้งใจมากๆกับผลงานนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมี MV ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ ยังไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยละกันนะครับดาวน์โหลดของแท้นะครับกันที่ดอกจัน1234444แล้วกดโทรออกนะครับหรือว่าทาง
อืม
iTunes ก็ได้นะครับเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยแล้วก็อย่างที่บอกย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ30กรกฎาคมนี้นะครับ MV นะครับได้ดูกันแน่นอน
ครับผมใครที่กำลังคิดถึงอยู่ในขณะนี้นะฮะรออีกสักนิดนึงนะฮะปลายเดือนนี้ได้ชม MV ตัวเต็มกันอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับ ฮัลโหล
ครับผม
<laughs> สัญญาณไม่ค่อยชัดเจนอ่ะยังไงขอบคุณมากนะครับคุณแกงส้ม
ครับขอบคุณมากๆครับแล้วมีโอกาสจะพูดคุยกันอีกครับผม
ครับผมครับ
ครับสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับก็ผ่านกันไปนะฮะกับคุณแกงส้มนะครับกับการโฟนอิน
บ